สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาวราศีธาตุไฟลัคนาธาตุไฟนะคะเอ่อยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ช่อง edinnosstarot นะคะดูดวงไปกับกวางนะคะเอ่อคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการพยากรณ์ลักษณะคู่แท้รูปแบบของความรักอืมนะในอนาคตให้กับคนธาตุไฟนะเดี๋ยวกวางจะทำแยกเป็นธาตุให้นะคะแล้วเดี๋ยวเราไปจับ Pick a deck กันอีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าลักษณะคู่แท้นะของคนธาตุไฟนะคะจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวกวางจะสับไพ่นะสับจนกว่ากวางจะพอใจแล้วกวางก็จะวางไพ่ไว้แล้วก็เปิดอ่านทีละใบให้กับเพื่อนๆนะคะเดี๋ยวเราแบบว่ามาดูกันนะขอดูแบบสถานการณ์นะคะรูปแบบความรักที่คุณจะเจอในอนาคตก่อนนะว่าจะเป็นยังไงนะ ลักษณะเนื้อคู่ของคุณเนี่ยจะเป็นแบบไหนนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาอ่านไพ่กันเลยนะคะธาตุไฟนะก็จะมีชาวราศีเมษชาวราศีสิงห์เนาะแล้วก็ชาวราศีธนูนะคะ อ่ะขอไพ่ใบแรกมีไพ่หกเหรียญเข้ามาแสดงว่าธาตุไฟนะ คุณต้องเจอสายเปย์แน่นอนเท่าที่ดูแล้วเนี่ยหกเหรียญมาเลยนะคนคนนึงถ้ารักคุณมากๆอ่ะเหมือนเขาเข้ามาเขาอาจจะทุ่มเทให้คุณเลยนะคะอาจจะเป็นทั้งเรื่องการเงินนะคะหรือเรื่องของความรู้สึกอะไรก็แล้วแต่มันคล้ายๆกับว่าธาตุไฟคุณแทบไม่ต้องพยายามทำอะไรเลยอ่ะเข้าใจไหมคือเขาเข้ามานะคะเหมือนกับว่าเขาจะพยายามทำทุกอย่างนะคะเพื่อที่เอ่อจะให้ตัวเขาอะอยู่ในสายตาของคุณบ้างอะจะว่าไปเนาะธาตุไฟจะเป็นคนค่อนข้างรักคนยากเท่าที่ดูนะเป็นคนที่มีกำแพงหลายชั้นนะคะนะธาตุไฟเนี่ยจะไม่ยอมเสี่ยงเด็ดขาดอะถ้าสมมุติว่า อะไรก็ตามที่คุณรู้สึกว่าไม่ชัวร์นะว่าใครคนนั้นจะเสียสละอะไรเพื่อคุณไหมมันเหมือนกับว่าคุณอะอยากเห็นนะความเสียสละจากใครคนนั้นก่อนก่อนที่คุณจะเสียสละอะไรบางอย่างให้ใครบางคนไปเพราะว่าธาตุไฟเป็นคนที่ระมัดระวังตัวนะคะในเรื่องของความรู้สึกตัวเองอะพูดง่ายๆคือเป็นคนที่รักตัวเองนะคะและคุณต้องการคนที่รักคุณเท่ากับที่คุณรักตัวของตัวเองอะประมาณนี้เพราะอะไรถึงเป็นอย่างนี้นะคะธาตุไฟอะเป็นคนรักรักมากนะแต่เวลาอกหักก็อกหักมากเหมือนกันนะจะเสียใจเยอะนะคะหรือพูดอีกในหนึ่งก็คือธาตุไฟก็เป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้นนะประมาณว่ารักแรงเกลียดแรงแล้วเวลาที่คุณจะเจอใครคนนั้นหมายถึงว่าคนคนนั้นต้องเข้ามาแล้วต้องเสียสละให้คุณก่อนนะคะอืมนะคะประมาณว่าเอาความดีเข้าสู้นะจะพังกำแพงนะคะของคนธาตุไฟเนี่ยไม่ยากธาตุไฟจะแพ้ความดีความพยายามความอดทนค่ะ ไปต่อค่ะมีไพ่พระเข้ามาว้าวคนคนนั้นนะคะอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาก็ได้นะคะหรืออาจจะเป็นคนที่เคยผิดหวังในเรื่องของความรักมาก่อนนะ ตัวเขาเองเขาก็เป็นคนที่รักคนยากเหมือนกันนะคะแต่เวลาที่เขารักใครแล้วอ่ะคนคนนี้จะทุ่มเทเขาอาจจะเคยมีประสบการณ์นะคะในเรื่องของความรักมาก่อนก็ได้นะคะแต่เวลาที่เขาเข้ามาเจอคุณแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าเขาอยากจะ เอ่อศรัทธานะคะ ในเรื่องของความรักอีกครั้ง เขาอยากจะศรัทธานะคะ อยากจะทำอะไรนะเอ่อเพื่อความรักนี้อีกครั้งเวลาเข้ามาเจอคุณอะถึงแม้ว่ามันจะเสี่ยงก็ตาม ถึงแม้ว่าเขาอาจจะเอ่อได้สถานะจากธาตุไฟช้านะ แต่เขาก็จะทำดีที่สุดอะคุณจะเจอคนที่เอาความดีนะคะ เข้ามานะ เพื่อที่จะแลกความรักนะ กับคุณที่เขาอยากจะได้อะประมาณเนี้ยคล้ายๆแบบว่าธาตุไฟคุณเจอคนที่ดี คุณเจอคนนะคะ ในลักษณะที่เป็นผู้ใหญ่ อาจจะเป็นคนที่ผ่านการมีครอบครัวมาแล้วนะคะ หรือเป็นคนที่เคยผิดหวังนะคะ ในเรื่องของความรักมาแล้วเหมือนเขานั้นน่ะ อยากจะบวชหัวใจของตัวเองตลอดชีวิตอะแต่พอได้เจอคุณน่ะ มันเหมือนกับว่าชีวิตเขามันสดใสอีกครั้งอะเขากลับมาศรัทธานะคะ ในเรื่องของความรักอีกครั้งก็ได้นะคะ มีไพ่สี่ไม้เท้าเข้ามา อืม คนคนนี้เข้ามานะคะ จะชัดเจนกับคุณตั้งแต่ต้นเลยอะ อืมนะคะ แล้วเขาเข้ามาเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะมีความสำเร็จในชีวิตเลยอะเหมือนเขาเป็นคนที่เพียบพร้อมแล้วอะค่ะ มีความมั่นคงในชีวิตแล้วนะคะ แล้วเขาก็อยากจะมีความรักนะ อาจจะเดินเข้ามานะคะ ในช่วงเวลาที่แบบเขารู้สึกว่าเนี่ยเขาพร้อมแล้วที่จะมีความรักอะเหมือนเขาพร้อมเอ่อทั้งหัวใจนะ ประมาณว่าหัวใจเขาอาจจะเยียวยานะคะ แล้วก็เท energy เก่าๆปมอดีตของเขาไปแล้วนะคะ พอได้เจอคุณเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะรักคุณพร้อมที่จะดูแลคุณ พร้อมที่จะเปย์คุณอะเออประมาณเนี้ย เป็นคนที่มีความสำเร็จค่ะ แล้วเขาก็มองคุณเป็นเพชรนะ หรือว่า เอ่อตัวธาตุไฟน่ะ คุณอาจจะเจอนะคู่ชีวิตช้าก็ได้นะ แต่พอคุณเจอแล้วอ่ะคุณเจอคู่ชีวิตที่แบบมีคุณภาพจริงๆอ่ะ ประมาณว่าคุณเจอเขาปุ๊บเขานั้นวางแผนในเรื่องของการแต่งงานเลยอ่ะสี่ไม้เท้าอ่ะ เหมือนเขามาแบบจริงจังกับคุณมากอะค่ะ อืม คุณจะเจอคนที่ชัดเจนตั้งแต่แรกเห็นตั้งแต่แรกคุยเลยอะค่ะ โอเค ไปต่อซิมีไพ่สิบไม้เท้าเข้ามานะคะ ถึงแม้เขาต้องใช้ความพยายามหรือความอดทนมากมายขนาดไหนนะคะ ในการที่จะเข้าถึงคุณเนี่ย เหมือนเขาก็จะไม่ย่อท้ออะเพราะว่าคนคนนี้อย่างที่บอกอะไพ่พระเข้ามา เขาเป็นคนที่มีศีลธรรมนะเขาก็จะใช้ความดีเนี่ยแหละนะในการสู้นะเอ่อกับหัวใจของคุณเพื่อที่จะเอาชนะใจคุณอะอย่างที่บอกเขาอาจจะสวดมนต์เข้าหาคุณก็ได้อะ เออ นะ คุณเจอคนที่ดีนะ ถ้าคุณเจอในลักษณะแบบนี้ธาตุไฟนะคะ นะ ก็อย่าปิดโอกาสตัวเองนะ อืม เปิดใจค่ะ นะ ถึงใครคนนั้นนะคะ เราจะรู้สึกชอบหรือไม่ชอบหรือเขาจะใช้สเปคเราหรือไม่ใช่นะคะ ลองเปิดโอกาสนะคะ ให้เขาทำอะไรดีๆ เพื่อคุณบ้าง อย่างที่บอกอะตัวของธาตุไฟเองคุณจะค่อนข้างที่เป็นคนที่มีกำแพงอะนะ เนี่ยมันเหมือนเขาต้องพยายามมุดกำแพงเข้าหาคุณอะสิบไม้เท้าเข้ามา เดี๋ยวต่อไปสิ มีไพ่แปดดาบเข้ามานะคะ ใช่ เขาคงต้องอดทนมากอะเพื่อที่จะอยู่ในเวลาของคุณนะคะ ก็ไม่รู้ล่ะว่าสิ่งที่เขาทำไปนะ คุณจะให้คำตอบหรือจะให้สถานะเขาหรือเปล่า ถามว่าเขาก็คาดหวังในตัวคุณนั่นแหละนะ คนคนนี้นะ มันเหมือนเขาจะพยายามทำทุกอย่างนี่แหละนะ เพื่อให้คุณนั้นอะ มองเห็นเขาในสายตาสักทีนะ ถึงแม้จะต้องใช้เวลานะ เขาก็จะอยู่เคียงข้างคุณ หรืออาจจะหมายถึงว่าต่อ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ให้สถานะเขาอะไรก็ตามนะคะ แต่เขาก็ยังเชื่อมั่นในความดีตรงนี้ว่าสักวันหนึ่งอะ ยังไงอะนะ คุณก็ต้องมองเห็นเขาอยู่ในสายตาบ้างแหละ แปดดาบมันเข้ามา โอเคไหมอะอืม แสดงว่าเขารักคุณมากนะคะ ถ้าคนคนนี้รักคุณมาก คนคนนี้เขาจะไม่เผื่อใจเพื่อที่จะเจ็บอีกเลย เขาอาจจะเคยเจ็บในเรื่องของความรักเก่าๆนะที่มันผ่านมาแล้วอะแต่มันเหมือนว่าครั้งเนี้ยนะคะ ครั้งสุดท้ายที่เขาจะเปิดใจนะคะ หรือยอมเสี่ยงเข้ามารักคุณเนี่ยนะเขาอยากให้มันเป็นรักแท้นั่นก็คือคุณอะนะธาตุไฟนะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนต่างชาตินะ พูดไปแล้วนะ หรืออาจจะมีเป็นลักษณะคนที่อายุมากกว่าคุณมากๆอะแต่เขาเป็นคนดีนะคะ โอเคนะ เขาอาจจะไม่ใช่สเปคธาตุไฟก็ได้นะ เท่าที่ดูอะ แต่เขาจะเอาความดีเพื่อเอาชนะใจคุณนะคะ ก็อย่างที่บอกนะธาตุไฟทุกคนมันไม่มีใครสมบูรณ์แบบอะนะ ฉะนั้นนะคะ บางทีเวลาที่เราจะรักใครสักคนอะ เรารักด้วยจิตวิญญาณ เรารักด้วยความดีของคนคนนั้นดีกว่านะคะ ถ้าคุณเจอคนดีๆแบบนี้แล้วนะธาตุไฟนะคะ อย่าปล่อยโอกาสตรงนี้นะคะ เอ่อ ให้คนคนนั้นเขาเดินไปจากเรานะ โอเคนะ อืม ทีนี้นะ เดี๋ยวกวางจะขอสับไพ่นะ เอ่อสิบใบนะคะ ดูพื้นฐานให้กับคนธาตุไฟหน่อยเนาะ ขอไพ่สิบใบค่ะสิบใบนะคะ รูปแบบความรักของคุณนะ ในลักษณะคู่แท้นะคะ รักแท้ของคุณเนี่ย คุณเจอเขาแล้วหรือยังนะคะ อาจจะเจอแล้วก็ได้นะ ตอนนี้หรือว่าอาจจะเป็นนะคะ รูปแบบในอนาคตของคุณก็ได้นะ กวางขอสิบใบค่ะ เดี๋ยวกวางขอเปิดสิบใบเลยนะ มีไพ่สิบดาบเข้ามาเนาะ โอเคค่ะ มีไพ่ Justice เข้ามาเห็นไหม กำแพงจะถูกละลายด้วยความดีทั้งปวง อืม โอเคค่ะ ไปต่อ มีไพ่ The Lover มีไพ่ ราชินีดาบเข้ามา มีไพ่หนึ่งเหรียญเข้ามา มีไพ่อะไรเอ่ย มีไพ่เดทเข้ามา มีไพ่อะไรอีก มีไพ่สิบเหรียญ ว้าว มีไพ่เก้าถ้วยเข้ามาอีกใบหนึ่งค่ะ มีไพ่แปดเหรียญเข้ามา รูปแบบความรักของคนธาตุไฟมาแล้วนะ เอ่อ ไพ่ตัวตนนะคะ ของคนธาตุไฟคุณได้เป็นไพ่สิบดาบเข้ามา นะสำหรับคนธาตุไฟ นะคะ อย่างที่บอกอะตัวคุณอะนะอาจจะเคยผิดหวังในเรื่องของความรักมาเช่นกันนะ เออแต่ว่าตอนเนี้ยมันก็เหมือนกับว่าตัวคุณเองอะก็ไม่ได้ไขว่คว้าในเรื่องของความรักนะคุณไม่ได้ไขว่คว้าค่ะนะแต่ถ้ามันจะมานะ คุณเชื่อว่าเดี๋ยวสักวันมันจะมาเอง เพราะว่าตอนนี้มันเหมือนกับว่าคุณก็มีความสุขได้กับการที่คุณได้รักตัวเอง อย่างที่บอกไปนะคะธาตุไฟเนี่ยจะเป็นคนที่เจ็บแล้วจำเจ็บแล้วเป็นคนที่แค้นฝังหุ่นนะนะแต่ถ้าธาตุไฟนะคะ คุณปล่อยวางได้นะ คุณก็เอาบทเรียนนะ ในอดีตเก่าๆนั้นน่ะนะมาสอนตัวเองนะคะ มาเป็นประสบการณ์นะ เพื่อเป็นการดูแล้วก็ทบทวนชั่งน้ำหนักนะสำหรับคนที่เข้ามา ตอนนี้เอาตรงๆเลยนะธาตุไฟอาจจะมีคนเข้ามาหลายคนนะ เพราะว่าเก้าถ้วยเข้ามาเนี่ย มันเหมือนว่ามันเหมือนกับว่าคุณก็ไม่อยากให้ใครมาเป็นตัวเลือกคุณหรือคุณก็ไม่อยากที่จะเลือกใครหรอกนะคะ แต่จะเอาชนะใจคุณได้อะมันจะต้องมาด้วยความถูกต้องนะคะ แล้วก็มาด้วยความดีนะ เพราะว่าจุดอ่อนของธาตุไฟนะในในแง่ของความรักอะ่ะมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของวัตถุสิ่งของนะหรือว่าสิ่งมีค่าอะไรเลยนะ สิ่งที่จะเอาชนะธาตุไฟได้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนั่นคือความซื่อสัตย์แล้วก็ความชัดเจนเท่านั้นน่ะ เห็นปะความซื่อสัตย์นะคะ ความชัดเจนจะเอาชนะใจคนธาตุไฟได้อะแล้วก็ความอดทนนะการอยู่ในเวลาของคนธาตุไฟได้ เพราะเวลาที่ธาตุไฟจะรักใครจริงๆอ่ะคุณจะทบทวน คุณใช้เวลาทบทวนแล้วก็ชั่งใจนะคะ ทั้งความดีทั้งหมดเลยนะสเปคหรือไม่สเปคมันมันอีกเรื่องหนึ่งนะในการที่เราเข้าไปถูกชะตากับกับเขานะบางคนนะคะที่คุณอาจจะเอ่อถูกสเปคด้วยจากภายนอก แต่พอเวลาเราเรียนรู้กันไปเนี่ยนะแต่ถ้าธาตุไฟรู้สึกไม่ใช่เนี่ยธาตุไฟจะถอยออกมาแล้ว The Death เข้ามาเห็นปะจะถอยออกมาแล้ว จริงๆอ่ะคนคนนั้นน่ะ เออจะเป็นความรักของธาตุไฟได้ไม่ไม่ได้อยู่ที่รูปร่างหน้าตานะ มันอยู่ที่การกระทำล้วนๆเลยค่ะ เพราะว่าธาตุไฟอ่ะคุณอยากได้รักแท้ แต่ถ้าสมมุติว่ามันจะไม่มีความรักที่เป็นรักแท้ คุณรู้สึกว่าคุณอยู่คนเดียว คุณเป็นโสดแบบนี้คุณก็มีความสุขดี เพราะตัวคุณก็ค่อนข้างที่จะเพียบพร้อมนะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินเนี่ย คุณเหลือพื้นที่ให้กับรักแท้ การที่ใครสักคนจะเข้ามาในชีวิตคุณ หรือเข้ามาในหัวใจของคุณได้อะขอความจริงใจเข้ามาค่ะนะ ความดีนะคะ เอามาแลกความรักกับธาตุไฟเนี่ยนะ The Lover เข้ามาเนี่ย เห็นไหมคุณเป็นคนมีเสน่ห์มีแต่คนเข้ามารักคุณ แต่คุณนั้นน่ะก็ไม่ได้ตกหลุมหลุมรักใครง่าย ๆ แล้วคุณก็ไม่ได้แบบว่าเอ่อที่จะมอบหัวใจมอบความรักให้ใครง่ายๆอ่ะราชินีดาบเข้ามานะธาตุไฟเป็นคนที่ดูคนออกนะเนี่ย อืมนะจะมาปิดบังซ่อนเร้นหรือมาโกหกคนธาตุไฟไม่ได้นะราชินีดาบเข้ามานะ เห็นไหมนะคะ ประมาณว่าคุณเป็นคนที่ เป็นคนที่จะล้วงความลับ อ่ะถ้าสมมติคุณรู้สึกว่าคนนี้เขาสนใจคุณเป็นพิเศษอะไรประมาณนี้หรือว่าคุณคุณรู้สึกถูกชะตากับใครสักคนคุณก็ก็ยังไม่รักหรอกนะคุณก็อาจจะคุยไปเรื่อยๆคุยไปเรื่อยๆก่อนนะจนกว่าคุณจะชัวร์จริงๆอ่ะนะคุณถึงนั้นจะแบบคบกันเป็นเรื่องเป็นราวเข้าใจไหมบางคนอาจจะมองว่าคนธาตุไฟเหมือนคนเจ้าชู้บางคนจะมองแบบนี้นะว่าคนธาตุไฟอะเหมือนคนเจ้าชู้เนาะเพราะว่าเก้าถ้วยเข้ามาเหมือนคนเจ้าชู้เลยเหมือนคุยไปเรื่อยๆอะไรประมาณเนี้ยแต่ถามว่าบางทีอะธาตุไฟก็อาจจะคุย เพื่อคั่นเวลาหรือว่าเอ่อแก้เหงา <laughs> อะไรประมาณนี้ก็ได้ถ้าสมมุติว่าธาตุไฟนะเป็นคนโสดนะคะ คุณมีคนคุยด้วยนะมันก็มันก็เป็นสิทธิ์ของเรานะแต่สิทธิ์ของเราตรงนั้นสิ่งที่สำคัญเลยก็คือเราอย่าไปให้ความหวังใครนะคนธาตุไฟนะคุณอาจจะไม่ได้ให้ความหวังใครหรอกแต่เพราะว่าการที่คุณเป็นคนที่อัธยาศัยดีเนี่ยอย่างเก้าถ้วยเข้ามาเนี่ย Judgment เข้ามาความที่คุณเป็นคนที่อัธยาศัยดีนะคะหรือว่าเป็นคนที่แบบมิตรภาพดีนะ แล้วก็เป็นคนที่มีมิตรเยอะอะพูดง่ายๆอะนะเสน่ห์ของคุณความที่เป็นตัวตนของคุณน่ะทำให้คนนั้นน่ะอาจจะเข้ามาชอบคุณเองหรือตกหลุมรักคุณเองแบบไม่รู้ตัวก็ได้มันก็กลายเป็นว่าคนธาตุไฟนั้นดูผิวเผินแล้วเหมือนเป็นคนเจ้าชู้แต่จริงๆแล้วธาตุไฟอะ ถ้าต้องการความรักอะก็อยากจะได้ความรักที่มันเป็นรักแท้จริงๆเท่านั้นเองอะค่ะธาตุไฟไม่ได้ต้องการอะไรเลยนะเท่าที่ดูว่าสิบเหรียญเข้ามาเห็นปะธาตุไฟต้องการครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ เหมือนกับว่าคนคนนั้นจะเข้ามาหาธาตุไฟไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบทุกอย่างก็ได้ไม่ต้องจำเป็นต้องมีความพร้อมทุกอย่างก็ได้แต่สิ่งที่ธาตุไฟต้องการคือความซื่อสัตย์เท่านั้นเองอะต้องการในลักษณะแบบเอาใจแลกใจอะไม่ได้ต้องการแบบว่า เอ่อถูกเปย์อะไรประมาณนี้เพราะว่าพูดง่ายๆคนธาตุไฟอ่ะเขาสามารถที่จะดูแลตัวเองได้หาทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวเองได้เพราะคนธาตุไฟจะเป็นคนรักศักดิ์ศรีตัวเองมากๆอะค่ะ จะเป็นในลักษณะเนี้ยอืมนะคะ แล้วก็มีไพ่บทสรุปก็ได้เป็นไพ่แปดเหรียญเข้ามานะคะเห็นปะเอ่อ ความรักของคุณเนาะธาตุไฟ ใช้ความอดทนนะคะหมายถึงว่าคนคนนั้นต้องอดทนอยู่ในเวลาของคุณได้นะถ้าถ้าคุณถ้าไม่ให้คุณรับรู้ในเรื่องข้อดีข้อเสียเลยอ่ะจะให้คุณรับรู้แต่ข้อดีอย่างเดียวในตัวของคนคนนั้นคุณก็ไม่อยากตัดสินใจอะไรนะคุณต้องการรู้แม้กระทั่งข้อเสียในคนคนนั้นด้วยว่าเขามีข้อเสียอะไรนะคะที่คุณนั้นสามารถยอมรับได้หรือเปล่านะคุณเป็นคนที่ชอบชอบคนที่เป็นตัวของตัวเองไม่ชอบคนที่สร้างภาพไม่ชอบคนที่ต้องมาเฟกนะคะหรือพยายามนะที่จะนำเสนอหรือว่าโชว์ power แต่ข้อดีๆให้คุณเห็นแบบนี้คุณจะไม่ชอบค่ะคุณจะชอบเห็นทั้งข้อดีข้อเสียในตัวของของคนคนนั้นน่ะนะเนี่ยมันจะต้องใช้เวลาแล้วก็ความอดทนนะเพราะว่าคุณเป็นคนละเอียด นะแล้วก็ดูหลายๆอย่างอะค่ะพูดง่ายๆอะคุณจะดูในลักษณะนิสัยมากกว่า คบกับคนธาตุไฟเนี่ยใช้เวลาค่ะ แล้วก็ใช้ความสม่ำเสมอ ใช้ความเสมอต้นเสมอปลาย เสมอต้นเสมอปลายแบบคงที่คงวาก็ไม่ได้นะ ต้องพัฒนาขึ้นไปมากกว่าสม่ำเสมออีกนะคะ สมมุติว่าคุยกันแบบสม่ำเสมอแล้วเนี่ยธาตุไฟก็อยากจะเห็นการพัฒนาการนะคะ ความรักความสัมพันธ์ อะไรก็ตามที่ธาตุไฟเห็นผิดปกติหรือเห็นอะไรที่มันไม่ชัดเจนเนี่ย ธาตุไฟมักจะไม่เป็นคนง้ออ่ะ จะเป็นคนที่หักดิบแล้วเดินออกมาเลย ประมาณว่าถ้ารักใครก็รักจริงๆอ่ะ แต่ถ้าได้เดินออกมาแล้วว่าธาตุไฟจะไม่หันหลังกลับอีกต่อไป นี่แหละคือลักษณะรูปแบบของคนธาตุไฟนะ อ่ะแล้วทีนี้นะ เดี๋ยวกวางจะลองดูซิ จะดูในลักษณะว่าคนที่เป็นเนื้อคู่ของคุณนะคะ เนื้อคู่ของคุณนะเขาจะเข้ามาทำอะไรเพื่อคุณนะ คนที่เป็นคู่ของคุณจริงๆเนี่ย เขาจะเข้ามาทำอะไรเพื่อคุณ กวางขอห้าใบเนาะ มีไพ่ The Star เข้ามานะคะ เขาจะมาด้วยความบริสุทธิ์ใจเลยนะ เขาเขาเหมือนเห็นคุณเป็นดวงดาวอะอ่ะ The Star เข้ามานะคะ มันเหมือนเขาจะเข้ามาแบบบริสุทธิ์ใจจริงๆอะเขาไม่มีเลสไนอะไรแอบแฝงเลยนะ เขาจะเข้ามาชัดเจนกับคุณตั้งแต่แรกที่คุณคุยเลยอะ The Star โอเคค่ะ เขาเป็นคนเปิดเผยมากเลยนะ เขาก็อาจจะเป็นคนแบบเดียวกับคุณนั่นแหละ เขาเป็นคนใจดีค่ะ เป็นคนที่มีศีลมีธรรม รู้จักผิดชอบชั่วดีนะ เขาเองเขาก็ต้องการรักแท้เหมือนกัน และคนคนนี้เขาจะนำความซื่อสัตย์มาให้คุณในแบบที่คุณต้องการนะ เขาอาจจะไม่ใช่สเปคคุณก็ได้นะธาตุไฟเอาบอกตรงๆเลย เออ มันเหมือนกับว่าคุณต้องเปิดใจอะค่ะ เปิดใจให้เขาเรียนรู้ อาจจะคบกันในลักษณะเพื่อนก็ได้ บางทีอะเขาอาจจะไม่ใช่สเปคเรานะ แต่เขาอาจจะชอบเรา แต่คุณก็อย่าปิดใจนะธาตุไฟ ลองเปิดโอกาสให้เขาเรียนรู้กับคุณ ในฐานะเพื่อนก็ได้ ในฐานะคนคุยก็ได้ค่ะ นะ แล้วเชื่อว่าเขาจะทำอะไรดีๆนะคะ หรือว่าเขาจะเอาความดีอะเพื่อที่จะเอาชนะใจคุณนะ ฉะนั้นนะคะ อย่าปล่อยให้เขาออกไปจากชีวิตคุณนะ The Star มาถือว่าดีเลยนะ อืม ประมาณว่าคุณจะให้สถานะอะไรกับเขา เขาก็ไม่เกี่ยง เขาไม่ได้แบบว่าใจร้อนนะคะ เพื่อที่จะเรียกร้องอะไรจากคุณเลยอะนะ โอเคค่ะ เขาค่อนข้างที่จะอยู่ในเวลาของคุณและให้เวลาของคุณได้ตัดสินใจอะโอเคนะ เดี๋ยวไปต่อค่ะ มีไพ่ห้าไม้เท้าเข้ามา เห็นไหม เขาจะสู้กับตัวเองค่ะ นะ เขาไม่ได้สู้กับใคร เขาสู้เอาความดีของตัวเองเนี่ย เข้าสู้เพื่อที่จะเอาชนะใจคุณให้ได้อะเขาคงไม่ไปสู้กับใครหรอกนะ เขาอาจจะมีบางอย่างนะคะที่ที่ไม่ไม่ตรงเป๊กอะนะ แต่เขาก็เชื่อมั่นในความดีของตัวเองว่าเขาจะเอาชนะใจคุณได้ไม่วันใดก็วันหนึ่งอะห้าไม้เท้าเข้ามา โอเคนะ ฉะนั้นคุณต้องเปิดใจนะ เปิดใจให้กับเอ่อใครก็ตามที่ทำดีกับคุณเนี่ยนะ ต่อให้เขาไม่ตรงเป๊กคุณเท่าไหร่นะ ลองเปิดใจดูนะคะ แล้วคุณจะได้รู้จักว่าความรู้สึกนะ การที่เราเจอใครสักคนที่ซื่อสัตย์กับเราเนี่ยมันเป็นยังไงนะ โอเคนะคะ อันนี้ก็ต้องบอกก่อนนะ คุณก็เปิดโอกาสให้กับคนที่ไม่ใช่สเปคด้วยนะ แล้วก็คนที่ใช่สเปคด้วยเนี่ยเรียนรู้กันไป เดี๋ยวคุณก็รู้เองแหละค่ะว่าอะไรเพชรอะไรหิน โอเคนะ ขออีกสามใบค่ะ ให้กับธาตุไฟ แล้วก็มีไพ่เจ็ดถ้วยเข้ามาด้วยนะคะ เขาจะทำอะไรหลาย ๆ อย่างเพื่อคุณ โดยที่คุณแบบคาดไม่ถึงเลยด้วยซ้ำกวางมองว่าเขาเอาชนะใจคุณได้ด้วยความดีนะ เอาจริงๆเพราะตัวคุณเองอะค่ะ คุณก็มักจะดูลักษณะนิสัยมากกว่า คุณไม่ได้เหมือนคุณไม่ได้แคร์เรื่องอายุจะอายุมากอายุน้อยกว่า หรืออะไรยังไงจะผ่านในเรื่องของการมีครอบครัวแล้ว หรืออะไรก็แล้วแต่กวางมองว่าคุณดูในความดีมากกว่า เพราะเหมือนคุณโหยหาในเรื่องของความซื่อสัตย์มาตลอดเลยอะธาตุไฟแล้วคุณไม่เคยได้อะแล้วคนคนหนึ่งนะคะ จะเดินมานะคะนำอะไรหลาย ๆ อย่าง เขาจะเข้ามาทำเพื่อคุณเลยอะเจ็ดถ้วยมันเข้ามา โอเคค่ะ อีกสองใบสิ อีกสองใบค่ะธาตุไฟ มีไพ่ The Empress เข้ามา คุณดูสิ นะ คุณจะถูกดูแลเป็นอย่างดีเลยอะค่ะ นะ มันเหมือนกับว่าอะไรก็ตามที่คุณสบายใจเนี่ย เขาจะทำให้คุณอะนะ หรือว่าดวงธาตุไฟบางคนนะ มีดวงเป็นคุณหญิงคุณนายเลยอะเจอคนรักที่ดีค่ะ เจอสายเปย์นะ เปย์ในเรื่องของเงินทองไม่พอนะ ยังถูกดูแลด้วยความรู้สึกด้วยอะ The Empress อะเนี่ยเขาจะมอบความสมบูรณ์ให้กับคุณเหมือนเขาเห็นคุณค่าในตัวคุณมากอะค่ะ ความรักเนี้ยนะ อืม โอเคค่ะ มาพร้อมกับความซื่อสัตย์มาพร้อมกับความดีงามนะ คนคนนี้ อีกใบหนึ่งค่ะ ขออีกใบหนึ่ง ขออีกใบหนึ่ง แบบคุณจะสุขแบบสุดๆทางใจเลยอะธาตุไฟ ถ้าคุณได้เจอคนคนนี้นะ คุณอาจจะเจอเขาช้าค่ะ นะ คุณอาจจะที่ผ่านมาเนาะ คุณอาจจะแบบไม่เคยสมหวังในเรื่องของความซื่อสัตย์กับใครเลย ไม่มีใครซื่อสัตย์กับคุณเลยที่ผ่านมาเหมือนคุณแบบ คุณเหมือนคุณไม่ได้คาดหวังในเรื่องของความรักแล้วอะแต่วันหนึ่งอะค่ะจะมีคนเดินเข้ามานะ อืม อะไรก็ตามที่คุณยังไม่เคยได้นะ คุณจะได้อะนะ เพราะคู่แท้ของคุณนี่แหละ แล้วก็มีไพ่สี่เหรียญเข้ามานะคะ เอาง่ายๆอ่ะเขาจะตามใจคุณหมดอะไรที่คุณอยากได้เขาก็จะให้อ่ะค่ะ อืมเขาจะเป็นคนพูดง่ายอะไรก็ได้ คุณชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้นะคะ จนบางทีคุณอาจจะรู้สึกแบบ รู้สึกแบบ อยากให้เขาขัดคุณบ้างอะแต่เนื้อคู่ของคุณคนนี้เขาจะไม่ขัดใจอะไรคุณเลยจนบางทีคุณอาจจะรู้สึกเบื่อเซ็งเหมือนกันนะ คือแบบว่าชีวิตคู่ของคุณอะมันเหมือนกับว่ามันสุขสุดๆนะ บางครั้งมันก็อาจจะขาดสีสันเพราะเขาจะไม่แย้งอะไรคุณเลย ประมาณเนี้ยเขาก็จะตามใจคุณตลอดเวลาค่ะ ถ้าบางทีอะคุณก็อยากจะเห็นว่า มีอะไรบางอย่างที่เขาอยากจะแย้งเราบ้างไหม เขาจะเอออห่อหมกไปกับคุณหมดเลย พูดง่ายๆ คุณอยากได้อะไร เขาจะหาให้คุณทุกอย่างอ่ะ อ่ะ โอเคนะ จนคุณแบบว่าอาจจะแบบเออชีวิตนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยก็ได้ดวงคุณหญิงคุณนายมาเลยนะเนี่ย The Empress เข้ามาเนี่ยนะ บางทีคุณก็อยากเห็นโมเมนต์นะของความรักที่แบบดุบ้างอะไรบ้างนะ แต่ว่าคนคนนี้ที่เข้ามาเขาก็จะอยากได้อะไรก็เออ เอาเหอะตามใจอยากทำอะไรก็ทำเลยประมาณเนี้ยนะ มันก็เลยทำให้อาจจะดูขาดสีสันไปหน่อยนะ ในเรื่องของเอ่อเขาเรียกว่าในเรื่องของอารมณ์เอออะไรประมาณนี้นะ แต่ถามว่าดีไหมมันก็ดีนะคะ มันก็ดีแหละนะเขาตามใจคุณทุกอย่างคุณก็ดูไพ่แต่ละใบดิเขาทำทุกอย่างเพื่อคุณขนาดนี้นะคะไอ้เรื่องของอารมณ์แบบเบื่อหน่ายมันก็ต้องมีบ้างแหละเนาะบางทีคนรักตามใจเกินธาตุไฟอ่ะจะเป็นโมเมนต์เนี้ยเลยอะค่ะอาทีเนี้ยเดี๋ยวกวางจะขอเปิดไพ่นะคะ เป็นไพ่แนะนำ ให้กับธาตุไฟสามใบค่ะ เป็นไพ่แนะนำให้กับธาตุไฟสามใบเนาะไพ่เขาอยากแนะนำอะไรคะกับคุณถ้าคุณเจอคู่แท้แล้วเนี่ย มีไพ่อัศวินถ้วยเข้ามานะคะ ใครก็ตามที่ดีกับคุณนะ ใครก็ตามที่ที่ปฏิบัติดีกับคุณนะคะ ก็ให้คุณเปิดใจเรียนรู้เถอะนะไพ่ก็บอกแบบนี้นะคะ เออเราจะรู้สึกชอบหรือไม่ชอบนะ เดี๋ยวมันก็เป็นเรื่องของอนาคตอะมันเป็นเรื่องที่เราต้องเข้าไปรู้จักอะนะไม่ใช่แบบเออคนนี้ไม่เป๊กอะรู้ว่าเขาชอบเราแต่เรารู้สึกเออคนนี้ไม่ใช่เป๊กเราอะไม่เอาอะไม่คุยด้วยนะธาตุไฟจะเป็นซะอย่างเงี้ยนะลองเปิดใจดูค่ะ ลองเปิดใจดู คุณอาจจะมีความรักนะคะ จากความดีที่เขานำมาให้คุณก็ได้อะ อ่า ไปต่อค่ะ ไปต่อ เรียนรู้กันด้วยหัวใจนะจ๊ะ The Devil เข้ามานะ นั่นแหละ ถ้าคุณเรียนรู้ด้วยความดีนะคะ ความรักความผูกพันเดี๋ยวมันจะเกิดขึ้นเอง การที่เราเรียนรู้กับใครนะคะ จากความดีเนี่ยนะ ความรู้สึกความผูกพันเนี่ยมันจะเกิดขึ้นนะ แต่ถ้าเราเรียนรู้กันนะคะ ในความถูกชะตาจากภายนอกนะคะ มันมันก็ไม่มีอะไรการันตีได้อะเนี่ยคือสิ่งที่ไพ่จะบอก มันไม่มีอะไรการันตีได้เลย ถ้าเราใช้แค่ความรู้สึกนำอืมลองใช้จิตวิญญาณนะ เรียนรู้จากนิสัยใจคอกันเนี่ย มันจะยั่งยืนกว่านะ โอเคค่ะ ไปต่อ ไปต่อ เนี่ยเป็นเป็นคู่ชาวต่างชาตินะเนี่ย คุณอาจจะได้ส่วนใหญ่เนาะจะได้แบบเป็นคู่ชาวต่างชาติ หรืออาจจะเป็นลูกครึ่งก็ได้เป็นคนแบบผิวขาวๆอะค่ะ นะโอเคค่ะ ไปต่อค่ะ แล้วก็มีไพ่อะไรมีไพ่ The Hangman เข้ามาด้วยอะ อะไรที่คุณรู้สึกไม่ชอบ มันอาจจะกลายเป็นชอบก็ได้ อะไรที่คุณรู้สึกว่าไม่ใช่ มันอาจจะใช่ก็ได้ เห็นไหม Hangman เข้ามาอะไรก็เกิดขึ้นได้ จากคนที่คุณรู้สึกไม่ชอบตั้งแต่แรกที่เห็น แต่พอได้เราได้เรียนรู้กันอะนะ คุณอาจจะรู้สึกได้ถึงการเป็นรักแท้ก็ได้ แต่ใครก็ตามนะคะ ที่เรารู้สึกว่าคนนี้ตรงสเปค แต่เราเรียนรู้ไปเรื่อยๆอะนะเออความรู้สึกของเรานั้นอะมันอาจจะ ไม่เหมือนเดิมในเว็บแรกที่เราไปถูกชะตาด้วยก็ได้ ฉะนั้นใครที่ดีกับเราจงรับเอาไว้พิจารณานะคะ แล้วก็ปฏิบัติดีกับเขาแล้วคุณจะรู้ว่าอะไรคือเพชรอะไรคือก้อนหิน อย่าดูอะไรจากภายนอกนะคะ อันนี้คือสิ่งที่ไพ่กำลังจะแนะนำคุณนะอ่ะจบแล้วนะคะ เรื่องของเนื้อคู่ธาตุไฟนะ เดี๋ยวกวางจะไปทำแบบเลือกกองไพ่ให้ด้วยนะ อันนี้แบบว่ากวางก็ทำแบบแยก สถานะนะ แต่ละธาตุดูก่อนดูซิว่าไพ่จะออกมายังไง ก็เป็นไปตามที่ กวางนั้นกล่าวไปทั้งหมดนี้นั่นแหละ โอเคนะคะเพื่อนๆ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ อย่าลืมนะไปกดติดตาม Facebook ส่วนตัวนะคะ ไปลุ้นรับของรางวัลเดี๋ยวสิ้นเดือนแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะแจกอีกแล้วเนี่ยนะสร้อยคอมืออย่าลืมนะคะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย